นักมวยไทยเนี่ยแหละที่แบบกำลังตามหาช้างของเขาที่หายไป สวัสดีค่ะ อยู่กับกุ๊กกูนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger ซีซั่นที่ 4 นะคะ กับการเล่น Main Stage หรือว่า stage หลักนั่นเองนะคะ ซึ่งพี่กูก็จะมารีวิวด้วยตัวแปลกๆกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูซีรีส์นี้เนี่ย บอกเลยว่าถ้าใครอยากรู้ว่าตัวไหนๆ บอกเลยว่าถ้าใคร ยังไม่เคยดูซีรีส์นี้นะคะ ก็บอกเลยว่าถ้าใครอยากเห็นตัวที่แบบ เป็นตัวที่เลเวลยังไม่เยอะ หรือว่าเป็นตัวที่หายากภายในเกมนะคะ มาดูที่ซีรีส์นี้ได้เลย บอกเลยว่ามีแต่ของดีๆแน่นอนนะ แล้วก็วันนี้นะคะ พี่กูจะมารีวิวตัวนี้นะคะ นี่เลยสมชายนั่นเองนะคะ ซึ่งน้องสมชายเนี่ยเป็นตัวที่หายากนะ ซึ่งตอนนั้นน่ะรู้สึกเหมือนจะได้มายังไงก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแหละ <laughs> เขาบอกว่า <laughs> รู้สึกว่าตอนนั้นจะเป็นช่วงองค์บากหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นช่วงองค์บากมั้ง เพราะว่าตัวสมชายเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า สมชายเนี่ยคือมวยไทย warrior นะคะ who wanders to find his runaway elephant นะคะ หรือแปลว่า นักมวยไทยเนี่ยแหละที่แบบกำลังตามหาช้างของเขาที่หายไป นี่มันองค์บากใช่ไหม <laughs> ตอนนั้นก็จำไม่ได้แล้วจริงๆแหละว่าแบบ ว่ามันได้มายังไง อย่างนี้นี่ควรจะเอาสมชายไปเล่นคู่กับน้องช้างนะว่าปะแบบเดินไปด้วยกันน่าจะเจ๋งดีนะเหมือนองค์บาก <laughs> น่าจะเข้าเสียดายไม่มีช้างนะคะ ก็วันนี้นะคะจะใช้ตัวสมชายตัวนี้นะคะในการเล่น main stage นั่นเองนะ โดยที่เราเนี่ยใส่ของให้สมชายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งเซตนี้จะเป็นเซตที่เอาไว้ลด delay ในการเรียก ranger นะคะ หรือว่าตัวนี้นะคะ Ranger Generation Time นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ใส่ไปละลบ28 อยู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยใช้แร่ค่อนข้างเยอะพอสมควรคือใช้ 650 จริงๆพี่กูอยากจะลดแร่ลงนิดนึง แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มกันเท่าไหร่ ลด delay น่าจะดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยใส่เป็นเซตนี้เนาะ ก่อนที่เราจะไปดู main stage กัน ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวกันนะคะ ฝากจริงๆเลยนะ ฝากกดติดตามหรือว่าปุ่มแดงๆ subscribe ด้านล่างด้วยนะคะ เพื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จะได้ไม่พลาดคลิป ก่อนจะเข้าไปดูรีวิวกันสำหรับตัวสมชายตัวนี้นะคะ ฝากน้องๆทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ด้านล่าง ก่อนจะไปดูการรีวิวกันนะคะสำหรับสมชายหรือว่านัก อะไรนะนักมวยที่กำลังตามหาช้างตัวนี้นะ <laughs> ก็ขอฝากน้องๆทุกคนนะคะ ช่วยกด subscribe หรือว่ากดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดกระดิ่งฝากกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่เวลาที่พี่กูอัพคลิปเนี่ยจะได้เห็นเป็นคนแรกๆเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราจะไปดูสมชายในฉากต่อสู้กัน เรามาถึงด่านที่ 292 แล้วนะคะ ด่านนี้ก็อยู่ใน Big Control Tower เหมือนเดิมนะคะ แต่ด่านนี้เนี่ยเพิ่มตัวนี้เข้ามานะคะ โคนี่ Sorcerer นะคะ หรือว่าเป็นนักเวทโคนี่นั่นเองนะคะ วันนี้นี่จริงๆแล้วพี่กุ๋มไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าสมชายเนี่ยไม่มี skill เลย <laughs> จะรอดไหมเนี่ย ออกไปมาแล้วเน่มวยไทยก็มา มวยไทยก็มา ไปละกระโดดไปครับ กระโดดไปครับ นี่ โอ้โห แม่ไม้มวยไทยบอกเลย แม่ไม้มวยไทย ปึ๊บ โอ้โห แต่ออกมาเยอะมาก ออกมาเยอะ ออกมาถี่มาก ออกมาถี่จริงๆ ออกมาเยอะจริงๆ แน่ แล้วก็ต่อยไปฮะ แยบ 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 แยบไป แน่ แยบ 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 แล้วก็ตีแล้วโอ้โห drop kick drop kick สุดยอดไปเลย นี่มาตลอด มาตลอด มายังมาอยู่เรื่อยๆ ยังมาอย่างต่อเนื่อง ไหนดูซิ <laughs> ดูแบบนี้แล้วอ่ะ <laughs> ดูแบบนี้แล้วขำอ่ะ เออดีอ่ะ ดูแบบนี้ก็ฮาดีนะคะ นี่ พร้อมเพรียงมาก เป็นการกระโดดที่พร้อมเพรียงกัน มาเป็นสายอะ มาเป็นสาย บอกเลยว่าสมชายมาอย่างเยอะ สมชายหลายตัวมากตอนนี้ ช่วยกันกระโดด drop kick กันไป คือพี่กูเดาเอาว่าสมชายเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่โจมตีเดี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเลยอาจจะเหมือนโจมตีไม่โดน อ้าว เสือขาวก็มา อย่างนี้น่าจะจบง่ายเลย คือเหมือนมันโจมตีได้ทีละตัวนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะใช้เวลาในการฆ่านิดนึงนะคะ ทำไมมาช่วยกันเยอะจังอะ จะช่วยอะไรกันเยอะแยะเนี่ย เรียบร้อย โอ้โห กว่าสมชายจะเอาชนะได้บอกเลยว่า <laughs> นาน บอกเลยว่านาน โอ้โห แล้วเราต้องเล่นแบบที่ไม่ใช้ missile ด้วยนะคะ จะรอดไหมเนี่ย ดูซิว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ มาละ สมชายอย่างเยอะ มาสมชายออกมาแล้วค่ะ เน่ ดูความพริ้วของสมชายด้วย footwork footwork โอ้ยตอนนี้นี่ เราต้องมีตัวมาช่วยอ่ะจริงๆนะ เพราะว่าถ้าสมชายแค่ตัวเดียวโอ้คิดว่าอาจจะวันนี้อาจจะไม่จบ <laughs> อาจจะเล่นยันเช้าได้ เพราะนางก็โจมตีเบามากนึกออกไหมคะ มาดูมุมไกลนิดนึง ตอนนี้คือเราไม่ถึง โจมตีไม่ถึงบ้านด้วยนะ อ้าว ตายไปแล้วค่ะ Frozen Brown ทีเงี้ยไม่มีคนมาช่วยเลยอะ เอามีตัวมาช่วยแล้วค่ะ เนื่องจากตัวมันเยอะมาก เดี๋ยวขอพัดนิดนึง อือหือ รัวรัว รัวรัว ทำไมไม่มีคนมาช่วยเราเลยอ่ะ ทำไมไม่มีคนมาช่วยเราเลยอ่ะ ปกติมันต้องมีคนมาช่วยดิ โอ้ นี่ถึงการเรียกโทมัสได้เลยนะคะ มาแล้วโทมัส ขอยิงหน่อย ถึงกับ Hurry Up แล้วนะคะ นี่คือแบบ เล่นกันยาวนานมากสำหรับสมชาย แล้วก็รู้สึกเหมือนเรากำลังตาย เรากำลังตายค่ะ ขอยิง missile หนึ่งจึก ปึ๊บ นี่ เพราะว่ารู้สึกว่าสมชายบอบบางเหลือเกิน แล้วก็ตายไปเยอะมากนะคะ เอ๊ะ นี่โดน skill ใครเนี่ย skill ตัวข้างหลังใช่ไหม น้องเลียใช่ไหม skill ใบนะคะ skill ใบ โอ้โห เราต้องตายในอีกไม่นานแน่ๆ เพราะว่า ตัวบินเยอะมากนะคะ ต้องหูไม่ไหว สมชายไม่มี skill นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างอ่อนแอมาก <laughs> ค่อนข้างอ่อนแอมากๆ ไม่เก่ง ไม่เก่ง นี่ เราต้องใช้ตัวช่วยแล้วล่ะนิดนึง โอ้โห ขอกด auto เลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ายังไงก็น่าจะต้องใช้ missile ในการช่วยแล้วแหละ เพราะว่า ไม่ไหวจริงๆ อย่างที่เห็นนะ คือแค่ สมชายเนี่ย ต่อสู้ตัวเดียวเนี่ย ไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าเป็นตัวที่โจมตีได้ทีละตัวด้วยนะคะ หมายถึงว่าเป็นตัวที่โจมตีศัตรูแบบเดี่ยว เพราะฉะนั้นพอมีศัตรูเกิดขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะโจมตีได้โดนฐานนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้มันต้องใช้เวลานานในการเล่นนะคะ ไม่งั้นยันเช้าแน่นอน <laughs> นะคะ ก็เลยต้อง ขอเอา missile ช่วยหน่อยละกัน นี่เราก็จะสามารถโจมตีฐานได้แบบแป๊บนึงอ่ะตอนที่มอนตายนะคะ แต่ถ้ามอนยังเกิดตลอดแบบนี้นะคะ สงสัยจะไม่จบนะวันเนี้ย อ่ะ นิดนึงเหลือตัว2ตัวอย่างเงี้ยเราก็จะโจมตีฐานไม่โดนแล้วนะคะ นี่ต้องพึ่ง missile เท่านั้น ปึ๊บ นี่ โอ้โห แถมโทมัสก็มา คือถ้าสมมติว่าตัวเราเนี่ยโดนฆ่าตายถึง rate ที่มันกำหนดเนี่ย โทมัสก็จะออกมานะคะ อุ๊ย ตอนนี้เหมือนฟ้าฝนเป็นใจนะคะ <laughs> ตัวแบบ สายฟ้าก็ไปผ่าลงตรงนั้นตลอดนะคะ ตรงฝั่งตรงข้ามเรานะคะ ก็ดีแล้ว ดีไม่ผ่าตรงสมชาย คือถ้าผ่ามาทีเดียวแล้วสมชายทั้งกองน่าจะหายไปเลย <laughs> อีกนิดเดียวเอง สู้ๆ อีกนิดเดียวเท่านั้น ถ้า missile ยิงอีกทีเดียวเนี่ยน่าจะเอาชนะได้ เย้ จบสักที <laughs> แทบหลับ เรียบร้อยเป็นไงกันบ้างคะสำหรับสมชายนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่หาไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยรู้สึกน่าจะได้มาจากช่วงอีเวนต์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ ก็ตอนนี้กลายเป็นตัว limited ไปแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่มีตัวสมชายเนี่ยแสดงว่าเล่นมานาน <laughs> แก่แล้วเหมือนพี่อุกูนี่แหละนะ ก็ถ้าเล่นตั้งแต่แรกๆนะคะ ก็อาจจะมีสมชายเก็บไว้นะคะ ก็เป็น ranger อีกตัวที่น่าสะสมเหมือนกัน ส่วนน้องๆคนไหนที่อยากจะให้พี่อุกูเล่นตัวไหนนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิปด้วยนะคะ เอาไว้พี่อุกูจะมาอ่านแล้วก็ลองหาตัวที่น้องๆอยากดูมาเล่นให้ได้ดูกันนะ วันนี้อุกูลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Ranger อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ด้วย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย